มีเวลาพักฟื้นน้อยสามารถทำตาสองชั้นได้ไหม วันนี้หมอจะมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ว่าระยะเวลาพักฟื้นหลังทำตาสองชั้นแต่ละวันเป็นยังไงบ้าง โดยทั่วไปแล้วระยะเวลาพักฟื้นหลังทำตาสองชั้น จะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะคะ ขึ้นอยู่กับเทคนิคที่เราใช้ทำกับสภาพผิวเดิมของคนไข้ค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วจะใช้เวลาพักฟื้นประมาณ สองถึงสาม วันก็สามารถกลับไปทำงานได้ตามปกติแล้วค่ะ โดยช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรกนะคะ จะมีอาการบวมช้ำบริเวณเปลือกตาบนเกิดขึ้นได้เป็นปกตินะคะ ช่วงนี้ควรมีเวลาพักผ่อนค่ะ เพื่อที่จะประคบเย็นเนาะจะได้ลดอาการบวม งดการใช้สายตานานๆ งดการยกของหนักค่ะ และก็นอนหัวสูงให้หมอสัก สองถึงสาม วัน เพื่อลดการบวมบริเวณรอบดวงตาค่ะ ช่วง สี่ถึงเจ็ด วันนะคะ ช่วงนี้อาการบวมช้ำจะค่อยๆลดลงแล้ว สามารถทำงานใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะ แต่ว่ายังต้องหลีกเลี่ยงการแต่งหน้าบริเวณใกล้ๆดวงตา และก็การใส่คอนแทคเลนส์ไปก่อนนะคะ ส่วนใครที่ต้องทำงานกลางแจ้ง จะต้องเจอฝุ่น เจอแดด เจอลม หมอจะแนะนำให้สวมแว่นตาค่ะ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกไม่ให้เข้ามาโดนแผลค่ะ ช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ช่วงนี้แผลจะเริ่มดูดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ อาการบวมช้ำลดลง สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ สามารถแต่งหน้าได้แล้ว แต่ว่าควรงดการแต่งตา การเขียนตาไปก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อที่แผลค่ะ การทำตาสองชั้นสำหรับคนที่มีเวลาพักฟื้นน้อยนะคะ หมอจะแนะนำแบบนี้ค่ะ ที่สำคัญเลย หนึ่ง งดอาหารเสริมทุกชนิด สอง ก็คืองดดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ อย่างน้อย เจ็ด วัน เพื่อที่ว่าหลังการรักษาเนี่ยผลก็จะดีทันทีนะคะ ลดการบวมช้ำอาการเลือดออกหลังทำค่ะ คนไข้จะดูแลแผลได้ง่ายขึ้น ลดความวิตกกังวลหลังทำได้ด้วยค่ะ การทำตาสองชั้นทุกวันนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ การเตรียมตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ ส่วนในเรื่องเทคนิคของการทำนะคะ สงสัยว่าแบบไหนถึงจะเหมาะกับเรา ต้องการปรึกษาหมอ ต้องการให้หมอประเมินชั้นตาให้สามารถนัดลงคิวได้เลยนะคะ โดยหมอมีคลินิกสองสาขาค่ะ ที่กรุงเทพกับที่พิษณุโลกค่ะ